สวัสดีครับพี่นุ
สวัสดีครับพี่เพชร
สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมอะไร
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน Xpander จี ที และ Xpandercross ครับ
อ่าโอเคสำหรับ Xpander จี ที และ Xpandercross นะครับในวันนี้นะครับทุกคนจะได้ทราบกันว่ามีอะไรที่แตกต่างกัน
ใช่
และมีอะไรที่เหมือนกันและสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับจากคลิปนี้มีอะไรบ้างเราไปติดตามชมกันเลยครับ
เชิญครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Xpander จี ที นะครับ สำหรับ Xpander จี ที นะครับพี่นุ Xpander จี ที เอามาเริ่มมาจากด้านหน้าเรามีไฟ Daytime Running แบบคริสตัลอ่าสำหรับล้ออัลลอยนะครับเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับทำให้ส่วนสูงของเจ้า Xpander จี ที เนี่ยมีส่วนสูงที่ สองร้อยห้ามิลลิเมตรหรือ ยี่สิบจุดห้า เซนนั่นเองด้านในพี่นุ ต้องบอกว่า Xpander จี ที นะครับออกแบบให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีขนาดกว้างที่สุดในเหล่าบรรดาของตัว
กว้าง กว้างมากๆครับใช้คำว่ากว้างมากๆ
รถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งเบาะหนังสีดำนะครับรวมถึงจอ ที่เป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย สำหรับด้านท้ายของ Xpander จี ที นะครับก็จะประกอบด้วยนะครับ ไฟท้ายนะครับรวมไปถึงไฟ แบบสะท้อนแสงและที่สำคัญเราก็จะมีไฟ
เบรกดวงที่สาม
เบรกดวงที่สามที่เป็นแบบ แอล อีดี
แอล อี ดี
ของผมเนี่ยพี่นุ Xpander จี ที นะครับมีระบบความปลอดภัยที่มีถุงลมนิรภัยสองตำแหน่งนะครับบริเวณคู่หน้านะครับรวมไปถึงนะครับระบบ ล็อกความเร็วอัตโนมัติด้วยแต่ไม่ใช่แบบแปรผันนะ ไม่ใช่แบบว่ารถคันด้านหน้าเบรกก็เราเบรกด้วยไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ต้องเบรกเอง
เราต้องเบรกเอง
ไม่เบรกก็ชนสิครับ
ชนชนสิครับ คันนี้ราคา แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาท
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดู
ฮะ
ท่านผู้ชมดูครับสว่างมาก
ถามว่าถ้าดูเนี่ยตรงไฟถอยเนี่ยมันมีลมดำให้ด้วยนะ เพื่อความเพิ่มเพิ่มเพิ่มความสปอร์ตนะ มันจะเป็นลมดำนะ
ใช่ใช่มันมัน
มันจะเป็นแบบลมดำอะ
อืม
ชุดถอดล้อ
ตัวนี้คือ กล่องเหรอครับ
เป็นที่เก็บของมันจะประกอบด้วยสามช่องแบบนี้อ่า
เก็บสัมภาระได้ โอ
เก็บรอง้เท้าแล้วก็พร้อมนะครับชุดแม่แรง ชุดแม่แรงชุดถอดล้อนะครับแล้วก็ยังมีนะด้านล่างเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะจะเป็นล้ออะไหล่ ที่เป็นยางอะไหล่ให้ด้วยนะครับด้านท้ายของตัว Xpander จี ที เนี่ยมีขนาดค่อนข้างกว้างนะฮะ แล้วผมขึ้นไปนั่งให้ดู นี่ผมนั่งนี่ผมนั่งพิงเลยนะสามารถสุดขาเลยเห็นไหมฮะเฮดรูมยังเหลืออีกเยอะแล้วด้านท้ายเนี่ยยังมีช่องวางแก้วไว้สองช่องแล้วก็มี power outlet ให้ช่องนี้ด้วย
สามารถนั่งนั่งข้างหลังแบบสังสรรค์ได้เลย
ได้เลยได้เลย อ่ะพี่นุสูงเท่าไหร่
ผมร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
พี่นุใส่เลย
สบายมีหมอนนี่
อ่า แล้วที่สำคัญนะ Xpander ยังมีแอร์ เห็นไหมแอร์แขวนด้านบนสามารถ ปรับแรงลมได้นะครับ
เอาเนาะอย่างผมร้อยร้อยเจ็ดสิบเก้ากับร้อยแปดสิบก็ไม่ไม่ถือว่าไม่ถือว่าติดนะครับถือว่าโอเค
อ่ะ เรามาดู Xpander Cross ของพี่นุบ้างดีกว่า มีอะไรเหมือนผมไหม อ่าสำหรับ Xpander จี ที นะครับเพื่อนๆก็ทราบไปแล้วนะครับมิติภายในห้องโดยสารนะครับ ฟังก์ชันนะครับการออกแบบดีไซน์ตั้งแต่ด้านหน้าล้อจนถึงด้านหลังนะครับแล้ว Xpander Cross ของพี่นุจะมีอะไรให้บ้างไปดูฮะ
อันดับแรกนุกขอบอกราคาก่อนเลยว่าราคาของผมจะสูงกว่า Xpander จี ที
อ้าวแพงกว่าผมอีก
แน่นอน ก็ธรรมดาของผมมันเหนือกว่าล้ำกว่า
เราจะบอกราคาเลยเหรอ
อยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ
แพงกว่าผม ห้าหมื่นหกพัน บาท ห้าหมื่นหกพัน
ใช
บาทมีอะไรบ้าง
่ นี่เลยครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ทั้งชุดได้
ไฟตัดหมอก
แอล อี ดี เหนือไหม
แสดงว่า Cross ระบบไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งระบบ
ใช่ แถมกระจังหน้าผมออกแบบมา
อ๋อเป็นแบบลมดำ
ลมดำด้วย
เป็นแบบลมดำ
ของผม สิบเจ็ด ครับ
อ่ะยอมยอม
สมรรถภาพในการขับขี่ที่ดีขึ้น
อ่าฮะ
ความสูงผมสูงกว่าอยู่แล้ว
อ่าแน่นอน
ความสูงผมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร
อ๋อเท่ากับว่าสูงมากกว่าผม สองเซน
ใช่
เฮ้ยสองเซนก็เห็นนะก็ก็รู้เรื่องกันนะ
ก็สูงนะครับ
ก็รู้เรื่องนะเฮ้ยมีกาบข้างด้วยอ่ะ
ก็เหนือกว่าทุกอย่างอะครับ
อ่าฮะ
กับข้างดีไซน์นี่คือตั้งแต่ด้านด้านข้างด้านหน้ามาเลยนะ นี่ราวหลังคา
ใช้งานได้จริงหรือเปล่า
โหนี่ติดมาจากโรงงาน ลองนี่ครับโยกโยกเลยโยกเลย
อ่า
เป็นไงครับ
คือบรรทุกน้ำหนักได้จริง
ใช่
อือฮึ
ในเมื่อ จี ที ไม่มีนี่ครับคอสออกมาทำให้มันเหนือกว่าคือ
ใช้งานได้จริง
ใช่สามารถข้างบนนี่คือแบกสัมภาระได้เลย
อ่าฮะ แปดสิบกิโลได้ไหม
โอ้สบายสบายครับ
อ่าฮะ
จักรยานสองคันนี่ขึ้นไปวางเลยแต่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้มันหนัก
อ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ยพี่หนูผมสังเกตข้างในทำไมเบาะมันเป็นสองสี
อ่า เดี๋ยวผมพามาดูแล้วข้างในที่มันแตกต่าง ภายในผมคือเบาะของผมเป็นสี two-tone เบาะหนังเหมือนกัน จะเป็น two-tone เป็นดำน้ำตาลแบบนี้นะครับ คอนคอนโซลหน้าก็เหมือนกันนะครับ
สำหรับด้านท้ายของ Xpander จี ที นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันไปแล้วนะฮะส่วนของพี่นุ Xpander Cross มีอะไรมากกว่าผมบ้างอ่ะ
ของผมเลยก็นี่ครับ ดูจากไฟแสงสว่าง แอล อี ดี ที่ดีไซน์เป็นแบบพิเศษ สว่างชัดเจน
อือฮึ
มากกว่าคุณเพชรเลย
ภายในผมว่าไม่แตกต่างกันนะ เรื่องมิติห้องโดยสารสำหรับ จี ที กับ Cross ก็เท่ากัน
ก็เท่ากันแค่มันก็
เท่ากัน
ก็คือจะเบาะเบาะผมจะดูดูดูสปอร์ตกว่า
อ่าดูดูหรูหรากว่า
ดูหรูหรากว่า
อ่า
อ่าของผมมีกล้องถอยด้วยนะครับ นี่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 
สำหรับตัว จี ที ก็มีนะสำหรับตัว จี ที ก็มี
ใช่ให้ความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกค้าเวลาเข้าจอดหรือว่าถอย
อืมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับ
ใช่ว่าลูกค้าชอบแบบ
สำหรับ Cross อืม
สไตล์แบบไหน
อือฮึ ส่วน จี ที ฟังก์ชันต่างๆการใช้งานต่างๆอ่า เครื่องยนต์ กำลังแรงม้า ฟังก์ชันภายใน Advanced Safety ที่มีเหมือนกันกับ Cross
เหมือนกันกับคอร์สครับ
เหมือนกันกับ Cross จะแตกต่างกันเรื่องของ Interior แล้วก็การตกแต่งภายนอกเท่านั้นเอง
ใช่ครับชุดแต่ง ภายนอกครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะชอบแบบไหน่
ใช
สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น Xpander จี
เออ จี ทีและ
ที
Xpander Cross ของหนูนะครับ
ด้วยราคานะครับ
ใช่
แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาท
เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
เอาอย่างนี้สำหรับอดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงหนึ่งบาทอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงนะครับ จ่ายแบบ beginning ลดอีกสี่สิบตังค์ด้วยอ่า
ดีขนาดนี้เชียว
สำหรับดอกเบี้ยแคมเปญเราก็มีให้แล้วนะครับ
คอร์สได้ไหมคอร์สได้ไหม
ได้เหมือนกัน
จี ที ก็ได้
ได้เหมือนกัน
คอร์สก็ได้
ได้เหมือนกัน และที่พิเศษสุดซื้อ Xpander วันนี้นะครับ มี service บำรุงรักษา ห้า ปีฟรีนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เข้าเช็คระยะทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ฟรีค่าเคมีภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่อง แหวนรอง ไส้กรอง ฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ หัวเทียนรวมไปถึงน้ำมันเบรก
อ่ะ
อ่าน้ำมันเกียร์ทั้งหมดฟรีหมด ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล
ห้าปีเลยนะ
อ่า ปรึกษาเข้ามาหรือฝากข้อความมาได้นะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับ ผมเพชรมิตซูยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ก็ประจำอยู่ที่ มิตซูบิชิ อิมเพรสชั่น
ใช่ผมนุมิตซูนะครับผมก็ประจำอยู่ที่มิตซูอิมเพรสชั่นเหมือนกัน
มาหาเราหรือโทรมาได้ทุกวันนะครับ
ใช่
อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านสัมมกรนะครับ ถนนรามคำแหง เขตสะพานสูงนี่เอง
ใช่
สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ขอฝากเจ้า Xpander จี ที
Xpander Cross
แล้วมาเจอกันที่ Mitsu Impression
แล้วพบกันครับ
บ๊ายบาย